สวัสดีค่ะ วันนี้ มีของมาแนะนำอีกแล้ว มันคือ colostrum นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ภายใต้แบรนด์ hybeing จริงๆตัวนี้มีมา อะไรแบบนี้มีมานานแล้วแหละ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นของแบรนด์นี้นะ สังเกตจากมีรูป นมวัว นี่ ทำมาจากอะไร ตัวนี้จะเป็นน้ำนม จาก แม่วัวที่แบบ หลังแรกคลอดเลย ซึ่งในน้ำนมเนี่ยมันก็จะมี สารอาหารต่างๆ ซึ่ง เยอะกว่านมทั่วไปมันคือนมแรกเนาะของแม่วัว แล้วก็ถามว่าช่วยในเรื่องอะไร จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆให้กับร่างกายเรา แล้วก็ ต้านเชื้อโรค อาจจะเป็นพวกแบบแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ย เชื้อราไวรัสต่างๆ แล้วก็ แล้วตัวนี้เนี่ยก็ ยังช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวให้ผลิต สารต่างๆที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราอีกด้วย ตัวนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับเด็ก เด็กที่กำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโตเนี่ย ก็จะเพิ่มโอกาสสูงให้กับน้องเขาได้มากขึ้น แล้วก็ ในส่วนของวัยทำงานเนี่ย ก็จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็สร้างคอลลาเจนด้วย ส่วนผู้สูงอายุเนี่ย มันจะ เพิ่ม มวลกระดูก แล้วก็ช่วยสร้างเนื้อเยื่อประสาทที่สำคัญให้กับร่างกาย ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของ ว่า ส่วนของการทานว่าทานยังไงเนาะ เห็นไหม จะทานครั้งละ 2-3 เม็ด แล้วก็ ในท้องตลาดเนี่ย มันจะมีแบบผง แบบแคปซูล อะไรมากมาย แต่ของตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบอัดเม็ด เดี๋ยวจะมีภาพตัดไปให้ดูนะ